ในที่สุดสองพิธีกรช่างสงสัยของเรา ก็ตามหาเมล็ดแห่งปัญญาของเราเจอจนได้ครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเขาทั้งสองคนจะได้คำตอบหรือเปล่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหก็จะจับน้องๆ แล้วก็พี่ๆ ด้วยเนี่ยมานั่งบนนี้นี่
เหนื่อยเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยประเด็นที่เราสองคนเนี่ยจะมาที่เนี่ยเนี่ย
ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ไปเอ่อพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศมา
ครับ
ก็เลยอยากจะทราบนะคะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟิสิกส์หรือว่าการบินเนี่ยเป็นยังไง แล้วทีนี้ก็หาเข้ามาในเว็บไซต์ทรูปลูกปัญญา ดอท คอมแล้วก็เจอกลุ่มน้องๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รวมถึงพี่ๆก่อนหน้านี้ด้วยมีโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อฟิสิกส์พื้นฐานหรือว่าวิทยาศาสตร์หรือมีโอ้โหทุกวิชาเลย
ครับ ใช่
ก็เลยอยากจะมาทำความรู้จักกันตรงนี้ค่ะ
ครับก็เลยว่าอยากให้แนะนำตัวกับทางบ้านทีละคนก่อนละกันเนาะอีกว่าจะได้ทางบ้านจะรู้จักว่าใครเป็นใครนะครับอ่ะเริ่มก่อนเลยละกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อจักรพันธ์อยู่ครับ ชื่อเล่นชื่อซันครับ อยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีสองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธรสเปรมจิต ชื่อเล่นชื่อได้ค่ะ อยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ชิวชัยเพิ่มครับ ชื่อเล่นชื่อป้องครับ อยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีสองครับ
สวัสดีครับปวินพุทธรักษ์บุญผล ชื่อเล่นชื่อวินครับ อยู่คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์ปีสองครับ
สวัสดีค่ะ อมรนันท์มณีชัยวุฒิค่ะ ชื่อเล่นชื่อแคทค่ะ อยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีที่สองค่ะ
สวัสดีครับฉัตรชัยโชชาพิชาเวชครับ ชื่อเล่นชื่ออ้อม อยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีสองครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คออมสกูลนะครับ
อ่าก็ได้รู้จักทุกคนครบหมดแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพี่แจ็คเนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่
คือโดยรวมแล้วคอนเซ็ปต์ออมสคูลนี่คือเป็นยังไงนะครับ
เออออมสกูลเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เชื่อว่าความรู้อะเกิดจากการสะสม
ครับ
ไม่มีความรู้ไหนเกิดเพียงชั่วข้ามคืน
ค่ะ
เราเราจึงผลิตความรู้ออกมาเพื่อให้น้องได้สะสมความรู้
ครับ
แล้วก็เป็นความรู้ที่รู้จริงรู้ลึก
เป็นการรวบรวมเอาบรรดาน้องๆที่มีความรู้ความสามารถในสาขาต่างๆที่ตัวเองถนัดแล้วก็เหมือนมาทำคลิปวิดีโอเพื่ออัปโหลดเข้าเว็บทรูปปัญญา ดอท คอม ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสาขาฟิสิกส์เคมีชีวะหรือคณิตศาสตร์ต่างๆ
ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเราโชคดีที่มีน้องๆที่เป็นระดับ high profile ของประเทศ อย่างเช่นก็ได้รับเหรียญเงินเคมีโอลิมปิกประเทศไทยครับหรือบางคนก็สอบได้ที่หนึ่งคณะเภสัชอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาช่วยเหลือเราในการแบ่งปันความรู้ให้กับน้องๆครับก็ยังมีมากมายอย่างเช่นบางคนก็ได้ top วิทยาศาสตร์เอเของประเทศ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วแรงบันดาลใจที่ทำออมสคูลขึ้นมาค่ะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะส่งต่อความรักเนี่ย
ค่ะ
ด้วยการส่งต่อความรู้
ครับ
นะครับ เพราะว่าเราได้รับความรักที่เป็นความรู้มาก่อน เราจึงอยากถ่ายทอดออกไป
ครับ
นะครับ
คือเราทราบแล้วแหละว่าแต่ละคนก็เคยโพสต์วิชาต่างๆ ลงใน ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม ถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่างนี้อยากทราบนิดนึงว่าวัตถุประสงค์หลักหรือแนวคิดในการที่ทำ Om School ขึ้นมาเนี่ยครับจุดประสงค์คือเพื่ออะไรครับ
ครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยความรู้เนี่ยถูกขังอยู่ในโรงเรียนกวดวิชา
ครับ
ค่ะ
ทำให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยต้องไปเสียเงินในการเรียนต้องเดินทาง
ค่ะ
ครับ
ต้องหมดเวลาพักผ่อนก็ไม่มี
ค่ะ
เราจึงเห็นใจว่าเอ่อความรู้ดีๆเนี่ยควรจะฟรี
ครับ
ให้ดูกันฟรีๆเลยเราจึงถ่ายทอดความรู้นั้นออกมา
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ น้องๆจะได้แบบว่าไม่ต้อง เพราะบางทีเนี่ยรถก็ติดมากเลยเวลาไปเรียนแต่ละที่
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราไปดูแล้วเนี่ยเราไม่สามารถ
ครับ
อุ๊ย ไม่เข้าใจไม่ทันแล้วไปขอเทปเขากรอก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ครับ
แต่นี่คือบางทีถ้าเราโพสต์ผ่านเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม อย่างเงี้ยใครเข้ามาดูเอ๊ะกำลังทำข้อนี้อยู่ก็โพสต์ไว้ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกเราหนึ่งคนเนี่ยจะไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาทุกวิชา ไม่ว่าจะทั้งสายวิทย์สายศิลป์
ถูกต้องครับ ใช่
พอดีไม่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ
ถูกครับเป็นหนี้ก่อนครับไม่ไหวครับค่าเรียนคงจะแพงมากเนาะอย่างสมมติน้องๆที่ทำคลิปอย่างเงี้ยครับมีคนไหนที่แบบเอ๊ะคิดคิดอะไรถึงได้มาร่วมงานกับ
นะคะ นะ ถูกต้องแล้ว
Om School อะครับ
โอกาสคนมันก็มีไม่เท่ากันครับถ้าเกิด
ครับ
จะให้ทุกคนได้รับการเรียนการสอนที่เสมอภาคกันทั้งประเทศมันเป็นไปไม่ได้ครับแล้วก็คือถ้าผมมีความสามารถทางด้านนี้ผมก็แบบเลือกมาทำงานทางนี้ดีกว่าถ้าเกิดคิดว่าจะใช้เวลาที่เหลือจากการเรียนไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ครับ ครับอืม
ก็รู้สึกว่าแบบตอนที่สอบเข้ามาค่ะการทำข้อสอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็แบบมีน้องหลายคนรวมทั้งตัวเองด้วยที่เวลาทำข้อสอบแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาถึงเฉลยข้อนี้นะเราก็ไม่รู้เหตุผล
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราได้มาอธิบายเนี่ยค่ะเราก็จะบอกเหตุผลว่าทำไมจะต้องตอบข้อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการเสริมความรู้ไปด้วย
อื ม ครับอืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบอะครับ
ครับ
มันจะทำเป็นเล่มๆ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าน้องบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถซื้อทุกเล่ม
อื
เพราะมันจะมีหลายวิชา
ม ครับ
แต่ออนสกูลเนี่ยเราเปิดให้ดู